สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีกับช่องจ่าโกบ่าวเล็กครับ มื้อนี้มาหาอยู่หากินครับ นี่ครับ เซียนหยังครับนี่ เซียนตะครับ เซียนตะไชยวานครับผมนะครับ ไปครับ ไปพี่น้องไป อู้ ฟ้าคือเหลื่อมเลย เห็นบ่ไทย อันนั้นครับเซียน เฮามีเซียนมาจากกรุงเทพฯ เลยเด้ครับ อู้ เซียนเอิร์ธ เซียนไทยครับ ฉายาเขานะครับ เซียนมาจากกรุงเทพฯ นี่ครับ เอา ขอคำคมหน่อยครับ คุณไทย คุณเอิร์ธ ขอคำคมหน่อย ระดับเซียน เอา พูด
พูดไม่ออกครับ คำคมก็คือ
เอา บ่มีหอยได้ยังไงวะ
ไอ้นี่เหมือนเขาฉีดยาไหมครับ ข้างในไหมครับ
มันไม่เกี่ยวกันนี่ คลองนี่จาวาคือสุดละ
คลองนี่บ่มีเลยครับ
มันเคยมาหาเหรอติ
ผมมาหาแล้ว
หาครับ บ่มีหอยเลยครับ แต่ว่าคลองนั่นบักหอยหลายครับ
อ่ะ
ย้ายถิ่นฐาน
คลองนี่หมายแรก หมายแรกบ่ เซียนหลังว่า เซียนหลังว่าหมายแรก หมายแรกบ่มีเลยครับพี่น้อง มีบ่ไทย โอ้ ไทย โอ้ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อ มันสิเขียวดีกว่านี้
คลองน่ะมีแท้ครับ ผมการันตีเลยครับ คลองนี่ผมมาหาหลายเทื่อแล้วบ่มีครับ
คลองเนี่ยจม
อ่ะ หมายแรกบ่ผ่านครับ ไปเบิ่งหมายที่สองครับ โอ้โอ้ โอ้ ลูกน้องคุบปลา ได้ปะ ได้ปลาวะ โอ้ย
ไม่ใช่กบ
หลุดมือนิดเดียวครับ ไป เจอกันคลองหน้า ตอนนี้กำลังย้ายหมายอยู่เด้อครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาน่าจะเที่ยงคืนครับ เฮากำลังเดินทางไปครับ เซียนไทยย่างเอาครับ ขนาด 2 กิโลยังย่างเอาครับ ย้ายหมายก่อนพี่น้อง ย้ายหมายก่อน อาจจะไล่ตายเลยครับ ฟ้าเหลี่ยมพับๆ แป๊บแป๊บ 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 แป๊บ เอามากับเซียนการ์เด้นครับ เซียนอลันครับ แห่งกุมภวาปี อันนี้ไชยวาน อันนั้นพระราม 3 ครับผม โอ้ พระราม 3 ลงไปแล้ว เป็นไงเอิร์ธ เอาครับ เซียนกำลังสิลงไปแล้วครับ เสียงน้ำนะครับดังๆ อ่ะ เฮาบ่น่าไปเที่ยวไกลเลย อยู่ใกล้ๆ ก็มี ตอนนี้เรากำลังดูปลานะครับ ถ้าได้ปลาฉลามก็เอาเลยเด้อ ปลาฉลอกฉลาม โอ้ โอ้ เอิร์ธ เอิร์ธ เล่นน้ำตกหน่อยเอิร์ธ ไปครับกำลังงุมปลาอยู่ครับเซียน งุมปลาด้วยมือเปล่านะครับ โดยไม่ใช้แห โอ้โห เซียนสองคนบ่ลงเลย อันนี้คือเท่าป่ะเฮ้ยยกเท่าขึ้นมาเบิ่งนะ
ครับ
ยกเท่าเท่าซะเป็นเท่าซะ เออยกขึ้นมาเป็นปุ่มนะโอ้เท่าอีหลี
ลาบเข้าก้อยปลาซิว
ที่แตกลงไปเนี่ยว่ามี ประโยชน์
ก็แต่ก็ไปเข้าอยู่เลย
โอ้เซียนอาทิตย์ได้อะไรครับเซียนอาทิตย์ โอ้โห อีกระปูนาครับได้ตั้ง20ตัวนี่จะบอกเลยว่าอร่อยจับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อยเออ ตัวเมียหรือตัวผู้นี่ โอ้ตัวเมียครับ ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ100 เปอร์ครับเอาใส่ถุงเลยครับ คือ มันเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ บ่ต้องโลกสวยนะครับบ่ต้องดราม่าเพราะว่าเฮา วิถีชีวิตของเฮาอยู่แล้วครับ ทำมาหากินครับ เพื่อความอยู่รอดมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เดึกพอสมควรแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าคนอีสานก็คือเวลาหากินนี่ของคนอีสานนี่ สิมีตลอดนะครับบ่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงแลงช่วงบ่ายนะครับ คนอีสานนี่กินได้ทุกอย่างครับขี้กระปอมแมงงอดขี้เข็บ กินได้หมดนะครับ แต่ว่าแมงสาบบ่กินเด้อ นะครับลูกน้องผมครับ กำลังหาหมายอยู่ครับตอนนี้ ต้นนี้ยังไงต้นยางเลยนี่ นะครับ ป่าเขาเด้อพี่น้อง โอ้หน่อไม้ครับพี่น้อง วืดอยู่วืดกินครับหน้าฝนนี่บ่ว่าจะเป็นหน่อหมอกหน่อไม้ เซียนอลันครับกำลังเห็นแล้วครับกำลังมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับอลันจะมาจับแล้วครับ นั่นครับอะไรครับอลัน
หอยครับหอย
เอามาโชว์หน่อยเอาโชว์หน่อยโอ้นี่ครับกินได้สุอยางครับคนอีสานเนาะ ได้หอยแล้วครับตั้งมาหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ขึ้น นะครับหาหอยครับพี่น้อง แนวมันบ่มีปีก มันคานเอา โอ้ทางเซียนอาทิตย์ได้ของดีว่าซั่นได้ของใหญ่ว่าซั่นพี่น้องผมกำลังจะย่างไปท้าหาเซียนอาทิตย์ชัยวานนะครับ อาทิตย์ คันธรวิชัยนะครับผม
เซียนมาจากข้างหนองหาน
กอไผ่ กอไผ่ ปลูกไผ่ซุ่มนี้มันค่อยได้ใส่ต้นมันใหญ่ดี ไผ่ตรง นะครับนี่ครับปลาเขาเด้อพี่น้องนี่มาหาหนาฝนนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ ในนามีทั้งข้าวทั้งน้ำบัดที่นี่โอ้ย ชีวิตมาลายใหญ่อยากชีวิตวิถีเซียนครับ ไหนครับไหนครับ ได้อะไรแล้ว อู้ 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 ว้าว ตื่นเต้นจังเลย อู้ เอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ปูปูปูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ครับ อู้ปูกามใหญ่ปูประเทศด้วยนี่มันกำลังเสื่องกันบ่วะ
กำลังต่อสู้ครับ
ต่อสู้กันบ่เอาจับขึ้นมาเลยครับ โอ้ โหนะครับ อือหือ สิ้นขาดรุ่นนี้
โสภา
โอ้
มันโสภาจริงๆจอดถุงนั้นมาแค่ไปมาแค่ไปได้เรื่องหรอวะ มันไปทางไหนล่ะ
โอ้เซียนไทยเนาะบ่ได้เรื่องเลย
สายน้ำเด้อ
ไปครับไปครับไปเรื่อยๆครับ โอ้หุ่นครับฟ้าเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศคลิปนี้ก็ เป็นคลิปหาอยู่หากินครับตามสไตล์วิถีชีวิตคนอีสาน จากทีมงานจ่าโกบ่าวเล็ก ขี่กระตือกแปรนะครับพี่น้อง ทีมงานหากินหมานครับ <laughs> บ่ว่าสิเป็นบักฮงชาวบ้านโอบ่แมนบ่เล่นเด้อ นะครับ เอาเบิดทุกอย่างอุ้ยมื้ออื่นเฮาหาเมียงเลยแล้วเนาะ
ซ้ำยังครับ
เออเอารถหาศูนย์ไปหาเมียงมาเลยเฮา
เลื่อนต้องออกล่าแล้ว
ออกล่าหาเมียงแล้ว สไตล์ชีวิตเฮา ลาดตระเวนยังน้อยแล้ว นะครับ